ไขข้อสงสัยทำไม เบลล่าราณีไม่ค่อยมีเพื่อนในวงการบันเทิง ก่อนหน้านี้มีดราม่าถาโถมเข้ามาเยอะมา ถูกชาวเน็ตขุดคลิปในอดีตมาพูดถึง แถมยังถูกโยงเป็นนางเอกจอมกันซีนในวงเมาส์ของเก้ง4 เมตร ด้วยแต่เบลล่าเองเธอก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรและรอให้ถึงวันมีงานอีเวนต์ เพื่อที่จะเคลียร์ทุกประเด็นผ่านสื่อทีเดียว นอกจากเรื่องในอดีตที่ถูกขุดขึ้นมาแล้ว เบลล่า ยังโดนชาวเน็ตจับผิดด้วยว่าทำไมไม่ได้เจอกับเพื่อนๆเก๊งลูกเจี๊ยบบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โดยเบลล่าได้เผยเรื่องนี้ว่าเวลาว่างเบลน้อยมากเราจึงเลือกใช้กับคนสนิท คุณแม่และเพื่อนสมัยเรียน หลังจากนั้นเบลก็นอนห่างกับเพื่อนเพราะเรื่องการทำงาน สำหรับตัวเบลทุกคนคือเพื่อนเวลาเบลไม่มีว่างเลย